ครับก็ขอสวัสดีนะครับพี่ป้าน้าอาลูกๆหลานๆทุกคนนะครับนะครับ วันนี้นะครับบุญร่วมมีดหมอนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมสองเล่มนะครับ เรียกว่า มีดยุบต้นๆนะครับนะครับ ถือได้ว่าเป็นมีดควานช้างนะครับ มีดควานช้างนี่ก็ต้องถูกใช้งานมานะครับ อย่างโชคโชนเลยนะครับ นะครับอายุนั้น ก็เกือบเกือบร้อยปีหรือเป็นร้อยปีอย่างนี้แหละครับนะครับ เล่มแรกนะครับเรามาดูกันก่อนนะครับนี่นะครับความยาวรวมด้ามนะครับมีดเล่มนี้นะครับ สิบหกนิ้วนะครับนี่นะครับ ทำให้ดูแล้วนะครับแต่วันนี้ก็มาทำใหม่นะครับ นะครับ นี่นะครับ เป็นเงินนะครับตรงนี้นะครับเป็นโลหะเงินนะครับ สนิมไม่กินนะครับ นี่นะครับการเข้า กลั่นมีดนะครับ นะครับชิดๆแบบนี้เลยนะครับช่างมีฝีมือนะครับ นะครับ มีดเก้าสิบกว่าปีนะครับเราก็ต้อง มันมีรอยลั่นรอยร้าวอย่างนี้นะครับเราก็ต้องสังเกตกันนะครับ นะครับ นี่นะครับ ฝักมีดอย่างนี้นะครับก็มีรอยลั่นๆร้าวๆอย่างนี้นะครับ นะครับรอยยุบของไม้นะครับ ความเหี่ยวความแห้งของไม้นะครับนะครับ นะครับ แม้รัดฝักมีดตรงนี้นะครับนะครับ ทำมาจาก นะครับอลูมิเนียม เหล็กนะครับ น่าจะผสมเงินนะครับนะครับ นี่นะครับมันก็ออกแวววาวเหมือนกันนะครับนะครับ เหล็ก ผสมเงินนะครับนะครับ ถูกใช้งานมานะครับมีดควานช้างนะครับก็ต้อง พกติดตัวไปไหนมาไหนตลอดนะครับเข้าดงเข้าป่าเลี้ยงช้าง บังคับช้างอย่างนี้นะครับนะครับนี่นะครับ ดูครับให้จุดสังเกตนะครับนะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆก็ศึกษาไปด้วยกันนะครับ นะครับ คนเก่านะครับ ถ้าพูดผิดตรงไหนก็คอมเมนต์มานะครับนะครับ นี่นะครับรอยลั่นรอยร้าวรอยยุบอย่างนี้นะครับนะครับ ความเหี่ยวของไม้นะครับ นะครับ ช่างแบบโบราณนะครับตีพับอย่างนี้นะครับนะครับ สมัยก่อนนะครับช่างสมัยก่อนนะครับ ดู นะครับความยาวรวมด้ามนะครับ สิบหกนิ้วนะครับนะครับเฉพาะใบนะครับ เรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ เฉพาะใบนะครับอยู่ที่ สิบนิ้วนะครับนี่นะครับ เฉพาะใบอยู่ที่สิบนิ้วนะครับ ดูเนื้อเหล็กนะครับ เหล็กอย่างดีเลยนะครับออกขาวๆนวลๆอย่างนี้นะครับ นะครับ ดูครับการ เสาะร่องอย่างนี้ครับตอกด้วยมือนะครับนะครับ สวยงามเลยนะครับดูเหล็กนะครับนะครับ เหล็กอย่างดีเลยนะครับนะครับ นี่นะครับหน้านี้หน้าฝนนะครับ นะครับ ก็ต้องมีความชื้นเดี๋ยวกล้องเอาน้ำมัน ทาไว้นะครับนะครับ นี่นะครับรอย ตอกอย่างนี้นะครับนะครับ สวยงามเลยนะครับลายกระหนก เถาวัลย์นะครับ นี่นะครับยาวๆมาอย่างนี้นะครับนะครับ นี่นะครับ ดูในร่องเลือดอย่างนี้นะครับนะครับ ตอกเซาะด้วยมือนะครับ นะครับช่างโบราณนะครับช่างรุ่นเก่าๆนะครับ ลายนี้นะครับจะไม่ค่อยพบเจอนะครับนะครับ นี่นะครับ เหล็กอย่างดีเลยนะครับนะครับดูนะครับ นี่นะครับ ถูกฝนมานะครับรับเปิดคมมานะครับนะครับ คมหน่อยๆนะครับ มีเดินป่านะครับมีเข้าดงเข้าป่าเลี้ยงช้างนะครับ นะครับพกไปไหนมาไหนนะครับ มีดของหลวงพ่อเดิมนะครับมีดควานช้างนะครับนะครับ ครับ ดูการตอกนะครับ นี่นะครับ การตอกด้วยมือนะครับ ครับ ทำขึ้นมาตอกขึ้นมานะครับแล้วก็ไปให้หลวงพ่อเดิมปลุกเสกอธิษฐานจิตอย่างนี้นะครับนะครับ นี่นะครับ ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ ไม่งั้นช้างก็ไม่กลัวนะครับ นะครับ มีควานช้างก็เล่มใหญ่ๆนะครับนี่นะครับดูการเข้าคลั่งนะครับนะครับ นี่นะครับ มวลสารต่างๆนะครับถ้าใส่คลั่งเยอะก็จะเถื่อทะลักออกมาอย่างนี้นะครับนะครับ นะครับ สมบูรณ์มากนะครับมีดเล่มนี้นะครับไม่มีโยกไม่มีคลอนเลยนะครับสนิม ไม่มีนะครับนะครับ นี่นะครับเป็นคราบไคลขึ้นมานะครับ เนื่องจากเจ้าของเดิมไม่ค่อยได้เช็ดนะครับ ช่วงหลังๆนะครับ แต่คนก่อนๆนี่คงจะรักษาอย่างดีนะครับนะครับ นี่นะครับน่าจะผ่านการทำพิธีทำน้ำมนต์นะครับดูนะครับ สนิมขุมเฉพาะปลายๆอย่างนี้นะครับนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมทุกเล่มนะครับทำน้ำมนต์ขับไล่พวกผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำนะครับ ป้องกันคุณไสยมนต์ดำนะครับ ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับนะครับไม่ให้สิ่งเลวร้ายเข้ามากล้ำกลายในครอบครัวในชีวิตนะครับ ผู้ใดได้ครอบครองนะครับชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรืองดีๆขึ้นนะครับนี่นะครับ ในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับนะครับสมัยก่อนนี้นะครับพกติดตัวไปไหนมาไหนนะครับนะครับมีคำกล่าวขานล่ำลือกันนะครับนะครับในด้านอยู่ยงคงกระพัน แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับมีดหลวงพ่อเดิมนะครับนะครับ นี่นะครับท่านที่จะคิดจะบูชากันนะครับ ไปบูชากันไว้ติดบ้านนะครับนะครับแนะนำอย่างนี้นะครับนะครับมีดเก่าๆอย่างนี้นะครับนะครับ เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับนะครับ ให้ศึกษาให้เรียนรู้นะครับให้เข้าใจนะครับ นะครับแล้วค่อยบูชากันนะครับนะครับ เราบูชามีดอย่าไปบูชาเพราะความอยากนะครับ เราต้องเกิดศรัทธานะครับ นะครับมีจิตศรัทธาใจรัก นะครับ รักหลวงพ่อเดิมศรัทธาหลวงพ่อเดิมอยากได้มีดหลวงพ่อเดิมอย่างนี้นะครับ นะครับ เอาไปไว้บูชาอย่างนี้นะครับนับถืออะไรอย่างนี้นะครับนะครับ อย่าไปอยากได้เพราะความเห็นแล้วก็อยากนะครับ นะครับ ให้ศึกษาให้เข้าใจนะครับแล้วค่อยบูชานะครับนะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับดูศิลปะการตอกนะครับในร่องนี้ครับนะครับ มีด เป็นอายุร้อยปีนี่นะครับอยู่ในสภาพนี้นี่นะครับถือว่าสมบูรณ์มากเลยนะครับนะครับ ความยาวรวมด้ามสิบหกนิ้วนะครับเฉพาะ ใบสิบนิ้วนะครับเล่มนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ ลายยุคโบราณยุคเก่าๆนะครับก็โทรมานะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้านะครับนะครับ เราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับนี่นะครับ เล่มนี้นะครับ นะครับใกล้เคียงกันเลยนะครับอายุนะครับดูศิลปะก็เหมือนกันเลยนะครับ นะครับเป็นโลหะเงินนะครับสนิมไม่กินนี่นะครับ นี่นะครับดูไม้นะครับให้ดูที่ไม้นะครับรอยเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับการเข้ากันมีดก็ต้องชิดๆอย่างนี้นะครับ กำเหมาะมือเลยนะครับมีดเล่มนี้นะครับนะครับ เป็นโลหะผสมเงินนะครับนี่ครับเหล็กหล่อดำผสมเงินอะไรประมาณนั้นนะครับนะครับ ตีพับนะครับช่างโบราณนะครับก็จะตีพับแบบนี้นะครับ นะครับ มีจุบต้นๆเลยนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับมีดเล่มนี้นะครับนี่นะครับดูความเหี่ยวความย่นของไม้นะครับ นะครับ นี่นะครับอายุการใช้งานนะครับมาอย่างโชคโชนเลยนะครับนี่นะครับ ตีพับแบบนี้นะครับนะครับ นี่นะครับ ในร่องอย่างนี้นะครับก็ต้องมีคราบไคลเข้าไปอุด ในร่องอย่างนี้นะครับนะครับ ผ่านการใช้งานมานะครับนะครับ มีดควานช้างนี่นะครับมันมีทั้งตากฝน ตากแดดนะครับ พกเข้าโรงเข้าป่านะครับ ป้องกันอสรพิษร้ายต่างๆนะครับนี่นะครับ ในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันนะครับป้องกันพวกผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำนะครับนะครับ นี่นะครับสวยงามเลยนะครับมีดเล่มนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ นะครับ มีดเล่มนี้ความยาวรวมด้ามสิบห้านิ้วนะครับนะครับตะกี้นี้สิบหกนะครับเล่มนี้สิบห้านะครับ นะครับ เรามาดูใบมีดกันนะครับภายในนะครับนี่นะครับ ภายในก็ดำดำแห้งๆอยู่เหี่ยวอย่างนี้นะครับนะครับ นี่นะครับ ฝักหนาๆกันเลยนะครับนะครับ สวยงามนะครับ สมบูรณ์นะครับ ดูครับ ลายเสมาใบโพนะครับนี่นะครับ ยุบต้นๆนะครับ นะครับ ของช่างเลยนะครับ เห็นแบบนี้นะครับเราก็ เห็นลายมือแล้วเราก็รู้ว่านะครับ เป็นฝีมือของช่างสอนนะครับนี่นะครับ ลายเสมาใบโพแบบนี้นะครับเป็นฝีมือช่างสอนนะครับนะครับ นี่นะครับ มี ฝีมือช่างสอน ตอกลายนะครับนะครับ เสาะตอกในร่องเลือดอย่างนี้นะครับดูครับ ชัดเจนนะครับนะครับเป็นคลื่นๆอย่างนี้นะครับ นะครับ นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับ เหล็กอย่างดีเลยนะครับสนิมก็ไม่มีนะครับ นะครับเป็นคราบไคลนะครับ นี่นะครับ ฝีมือตอก ของช่างสอนนะครับกนกดอกไม้สวยงามเลยนะครับ นี่นะครับการตอกด้วยมือก็จะเป็นหยักๆอย่างนี้นะครับ นะครับ นี่นะครับสันหนาๆนะครับ ทั้งสองเล่มนะครับนะครับ สวยงามเลยนะครับ ลายเสมาใบโพของช่างสอนนะครับนะครับ ใครเคยเห็นฝีมือของท่านแล้วนะครับนะครับ นี่แหละครับ ลายมีดของช่างสอนนะครับ ในร่องเลือดนะครับ ดูครับ เป็นคลื่นๆหยักๆเลยนะครับ การตอกเซาะด้วยมือนะครับ ใช้สิ่วตอกโป๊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 กอย่างนี้นะครับนะครับ นี่นะครับ ดูเหล็กนะครับนะครับ ก็คงจะทาน้ำมันกันสนิมไว้นะครับ หน้านี้หน้าฝนนะครับนะครับ เฉพาะใบนะครับนะครับเฉพาะใบนะครับอยู่ที่ เก้า นิ้วนะครับนี่นะครับ สิบห้า นิ้วนะครับ ยาวรวมด้ามนะครับ มีดของช่างสอนแต่ละเล่มนี่สวยงามนะครับนะครับ ทั้งลายเสมาใบโพทั้ง ลายหน้าเกี้ยวอะไรพวกนั้นนะครับนะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็โทรมานะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนะครับ นี่นะครับ การเข้าคลั่งนะครับ สนิทเปี้ยเลยนะครับนะครับ ช่างมีฝีมือนะครับ เรารู้ชื่อช่างอย่างนี้นะครับนะครับ รับรองนะครับ ทันยุบหลวงพ่อนะครับ ทันยุบหลวงพ่อปลุกเสกอธิษฐานจิตนะครับนะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ ป้องกันภัยร้ายต่างๆที่จะเข้ามาหาครอบครัวเรานะครับ ป้องกันไว้นะครับ พวกผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำนะครับ อย่าให้มันเข้ามากล้ำกลายในครอบครัวชีวิตนะครับ นะครับถ้าโดนไปแล้วมันจะหา ที่ แก้ยากนะครับนะครับ นี่นะครับลายเสมาใบโพของช่างสอนนะครับ สวยงามเลยนะครับนะครับ การตอกตอกด้วยมือนะครับให้สังเกตนะครับ จะเป็นหยิกจักหยิกจักอย่างนี้นะครับนะครับดูครับ สวยงามนะครับมีดเล่มนี้นะครับสมบูรณ์มากเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ นะครับก็โทรมานะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามไว้นะครับนะครับ เพื่อคลิปทางหน้านะครับท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับนะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ